เมื่อท่านปิลินทวัชชะ สร้างปราสาททองถวายพระราชา คนทั้งหลายเลื่อมใส พากันส่งเภสัชทั้งห้าไปถวายพระเถระ ท่านจึงแจกจ่ายเภสัชเหล่านั้นให้แก่เหล่าพวก ท่านก็เก็บสะสมไว้เต็มกระถางบ้าง หม้อบ้าง คนทั้งหลายเห็นเข้าจึงได้พากันกล่าวโทษว่า สมณะเหล่านั้นมักมาก พระศาสดาทรงทราบ จึงทรงบัญญัติสิกขาบทเกี่ยวกับเภสัชสำหรับพระภิกษุไข้ แล้วตรัสว่า เมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่เสด็จอุบัติขึ้น เพียงบวชเป็นนักบวชรักษาศีลห้า ยังไม่ได้เก็บก้อนเกลือไว้สำหรับวันรุ่งขึ้น ส่วนเธอทั้งหลาย บวชในศาสนาที่นำออกจากทุกข์แท้ๆ พากันเก็บสะสมอาหารไว้ วันต่อไปไม่สมควร แล้วทรงนำเรื่องมาสาธกดังนี้ ในอดีตกาล พระราชาแห่งคันธารรัฐและวิเทหรัฐทรงเป็นพระสหายไม่เคยเห็นกันมาก่อน แต่ทรงมีความคุ้นเคยกันมาเป็นเวลานาน คนสมัยนั้นจะมีอายุยืนถึง 300,000 ปี พระเจ้าคันธาละ ทรงสมาทานศีลเป็นครั้งคราว ในวันอุโบสถกลางเดือนคืนหนึ่ง เกิดจันทรคาต หรือราหูอมจันทร์ขึ้น พระองค์เกิดความคิดว่า ราชสมบัติและข้าราชบริพารทั้งหลาย ก็เหมือนสิ่งที่มาบดบังพระจันทร์เอาไว้ เราอยากจะละสิ่งเหล่านี้ ไปออกบวชเหมือนดวงจันทร์วันเพ็ญ สัญจรไปในท้องฟ้าที่บริสุทธิ์ พระองค์จึงสละราชสมบัติออกบวชเป็นฤาษี บรรลุฌานและสมาบัติอยู่ในป่าหิมพานต์ ฝ่ายพระเจ้าวิเทหะได้ทราบว่าพระเจ้าคันธาระได้ออกบวช พระองค์จึงสละราชสมบัติแล้วออกบวชบ้าง บำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าหิมพานต์เช่นเดียวกัน วันหนึ่งฤาษีทั้งสองได้มาพบกัน ท่านวิเทหะ อุปถากท่านคันธาระและถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ของตน ต่อมาเกิดจันทรคราสอีก โบราณเชื่อว่าราหูอมจันทร์ สนทนากันเรื่องสละราชสมบัติออกบวช พระฤาษีคันธาระว่า เราถือเอาดวงจันทร์ที่ถูกราหูบังนั้นเองเป็นอารมณ์ จึงทอดทิ้งราชสมบัติออกบวชเป็นพระฤาษี ส่วนฤาษีเทวหะ จึงได้ถามว่า ท่านคือพระเจ้าคันธาระหรือ ด้วยเหตุที่เลื่อมใสท่าน แม้โดยไม่รู้จักตัว เมื่อทราบว่าท่านออกบวช กระผมจึงถือเอาท่านเป็นอารมณ์ จึงสละราชสมบัติออกบวชบ้าง อดีตพระราชาทั้งสอง เมื่อได้มาเป็นฤาษีแล้ว จึงได้รู้จักกัน มีความสมัครสมาน ชื่นชมกันและกันเหลือเกิน ทั้งสองมีผลไม้ เท่าที่หาได้เป็นโภชนาหาร ปฏิบัติธรรมอยู่ณที่นั้น ด้วยกันเป็นเวลานาน ครั้งหนึ่ง พากันลงมาจากป่าหิมพานต์ ชาวบ้านทั้งหลายเลื่อมใส สร้างที่พักและบรรณศาลาถวาย เพื่อท่านจะได้ฉันร่วมกัน หลังจากบิณฑบาตมา ผู้คนเหล่านั้นถวายอาหารท่านเป็นประจำ บางครั้งก็ถวายอาหารจืด บางทีก็ห่อเกลือถวายมาด้วย วันหนึ่งเมื่อได้อาหารจืด ท่านวิเทหฤาษีก็นำเกลือออกมา ถวายท่านคันธาระผู้เป็นอาจารย์ ท่านถามว่า วันนี้ชาวบ้านไม่ได้ถวายเกลือ ท่านได้มาจากไหน ท่านวิเทหะ ท่านวิเทหะก็ตอบว่า ข้าแต่ท่านอาจารย์ วันก่อนมีคนถวายเกลือมามาก กระผมเก็บเกลือเอาไว้ ด้วยความตั้งใจว่าจะใช้ในวันที่อาหารมีรสจืด ท่านคันธาระจึงต่อว่าลูกศิษย์ วิเทหฤาษีเอ๋ย ท่านสละทิ้งราชสมบัติและบ้านเมืองมาแล้ว ถึงความไม่มีกังวลอะไร บัดนี้ยังเกิดความทยาอยากในก้อนเกลืออีกหรือ ยังทำการสะสมอยู่อีกหรือ วิเทหฤาษีถูกตำหนิเช่นนี้ ทนความตำหนิไม่ได้ กลายเป็นปฏิปักษ์ไป จึงได้แย้งว่า ท่านอาจารย์ ท่านไม่เห็นโทษของตัวเอง เห็นแต่โทษของกระผมอย่างเดียว ท่านละทิ้งราชสมบัติในคันธารรัฐ หนีจากการปกครอง ในราชธานีขนาดนั้นแล้ว ท่านยังมาปกครอง พร่ำสอนและตักเตือนในที่นี้อีก คันธาระฤาษีได้ฟังดังนั้น จึงกล่าวว่า ดูก่อนท่านวิเทหะ เรากล่าวธรรมคือความจริง เราไม่ชอบอธรรมคือความไม่จริง เมื่อเรากล่าวธรรมที่เป็นธรรมอยู่ บาปไม่เปื้อนเรา ธรรมดาการให้โอวาทนี้ เป็นประเพณีของพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระสาวก และพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ถึงคนพาลจะไม่รับเอาโอวาท ที่ท่านเหล่านั้นให้แล้ว แต่ผู้ให้ก็ไม่มีบาปเลย เมื่อจะชี้แจงอีก พระคันธาระฤาษีจึงกล่าวว่า พึงเห็นคนคอยสะกิดผิดใหญ่น้อย เหมือนคนคอยบอกหลุมขุมทรัพย์ให้ ควรคบคน ฉลาดมีปรีชาไว พูดแคะได้ข้อผิดอย่างศิษย์ครู เมื่อคบหาพบเห็นผู้เช่นนั้น สารพันความดีมีมากอยู่ ความเลวทรามต่ำช้าไม่น่าดู ไม่มีสู่ผู้นั้นเป็นมั่นคง ลำดับนั้น วิเทหฤาษีฟังถ้อยคำของคันธาระผู้ซึ่งเป็นอาจารย์แล้ว ก็กล่าวว่า ข้าแต่ท่านอาจารย์ บุคคลแม้กล่าวถ้อยคำที่เป็นประโยชน์ ก็ไม่ควรกล่าวกระทบเสียดสีผู้อื่น ท่านกล่าวคำหยาบคาย เหมือนโกนผม ด้วยมีดโกนที่ไม่คม ลำดับนั้น คันธาระฤาษีผู้เป็นอาจารย์ จึงได้กล่าวว่า ผู้ถูกตักเตือน จะแค้นเคืองหรือไม่แค้นเคืองก็ตามเถิด จะเขี่ยทิ้ง เหมือนกำแกรบหว่านทิ้งก็ตาม แต่ว่าเมื่อเรากล่าวคำที่เป็นธรรมอยู่ ขึ้นชื่อว่าบาปก็ย่อมไม่มี พระบรมศาสดาเมื่อกล่าวถึงตรงนี้แล้ว ทรงเห็นว่าสมควรให้โอวาท แก่ภิกษุสงฆ์สาวก ณ ที่นั้นด้วยจึงได้กล่าวว่า ดูก่อนอานนท์ เราตถาคตจะไม่ทนุถนอมเลย เหมือนช่างหม้อปั้นและทุบภาชนะดินเหนียวที่ยังดิบๆฉะนั้น เราตถาคต จะกำราบเอากำราบเอา ผู้ใดหนักแน่นเป็นสาระ ผู้นั้นก็จะอดทนอยู่ได้ คันธาระฤาษี ได้ตักเตือนกำลาบแล้วตักเตือนกำลาบอีกจึงรับบุคคลทั้งหลาย เมื่อจะตักเตือนวิเทหฤาษีอีกเพื่อแสดงให้เห็นว่าคันธาระฤาษี ได้ตักเตือนกำราบแล้วกำราบอีก จึงรับบุคคลทั้งหลาย ผู้เป็นเช่นภาชนะดินเผาที่สุกแล้ว เหมือนช่างหม้อเคาะดูแล้วเคาะดูอีก ไม่รับภาชนะดินที่ยังดิบไว้ รับเอาเฉพาะภาชนะดินที่เผาสุกแล้วเท่านั้น จึงกล่าวสอนต่อไปว่า ดูก่อนสหายวิเทหะ ผู้ใดไม่มีปัญญา ไม่มีวินัย หรือข้อบัญญัติจากครูบาอาจารย์ หรือผู้รู้ที่ได้สั่งสอนหรือวางกำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้ ฝูงชนจะท่องเที่ยวเพ่นพ่านไป เหมือนควายตาบอด ไม่รู้ที่ใดควรไป หรือไม่ควรไป สิ่งใดควรทำหรือไม่ควรทำ แต่เพราะเหตุที่บุคคลบางพวกในโลกนี้ แม้ตนจะยังไม่มีปัญญารู้ แต่เมื่อมีครูบาอาจารย์ บัญญัติกฎเกณฑ์เอาไว้ ก็ชื่อว่ามีวินัยบัญญัติที่เหมาะสมแล้ว เป็นผู้ที่มีจิตตั้งมั่น มีสติคุมจิตที่เป็นสมาธิดีแล้ว ย่อมท่องเที่ยวไป ในที่ที่ดีนั่นเอง วิเทหฤาษีได้ฟังแล้ว กราบขอขมาคันธาระฤาษีซึ่งเป็นอาจารย์แล้วกล่าวว่า ข้าแต่ท่านอาจารย์ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอท่านจงตักเตือนพร่ำสอนข้าพเจ้าเถิด ที่ได้โต้เถียงไปแล้วเพราะข้าพเจ้าเป็นผู้ไม่มีความยับยั้งชั่งใจมาตั้งแต่กำเนิด ขอท่านได้โปรดอโหสิ ให้อภัยแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา สองท่านก็สมัครสมานกัน แล้วพากันเข้าป่าหิมพานต์ พระบรมศาสดาจบพระธรรมเทศนานี้แล้ว ทรงประชุมชาดกว่าวิเทหราชาในครั้งนั้น ได้แก่พระอานนท์ในบัดนี้ ส่วนคันธาระราชา ได้แก่พระตถาคตแล ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ ในป่ามีผลไม้ เป็นผลาหารไม่เกิดปัญหา แต่พอมาอยู่ในหมู่บ้าน ได้อาหารที่เขาถวาย กลับได้ตัณหา